เกลือทะเลกับเกลือหิมาลายันอันไหนดีกว่า
เกลือทั้งสองชนิดนี้นะคะมีโซเดียมคลอไรด์เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีแร่ธาตุอื่นๆ อีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม แล้วก็ไอโอดีนนะคะ แล้วก็อื่นๆ อีกเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งแร่ธาตุเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยนำโซเดียมไปใช้ได้อย่างสมดุล ร่างกายเราเนี่ยต้องใช้แร่ธาตุหลากหลายเลยนะคะ ในการช่วยปรับสมดุลร่างกาย จากงานศึกษาเนี่ยเขาพบว่า 90%ของเกลือทะเลเนี่ยมีสารปนเปื้อนของไมโครพลาสติก ซึ่งมันก็มาจากมลพิษนั่นเองนะคะ แต่ว่าเกลือฮิมาลายันเนี่ยไม่มีไมโครพลาสติก เพราะว่าเกลือฮิมาลายันนะคะได้มาจากน้ำทะเลโบราณ ตั้งแต่ก่อนที่จะมีมลพิษก่อนที่จะมีมนุษย์อีก เป็นผลึกเกลือแท้ที่มีต้นกำเนิดเนี่ยมาจากบริเวณแนวตะวันออกของเทือกเขาฮิมาลัย มีหัวข้อที่ถูกวิจัยนะคะ ได้รวบรวมไว้ในหนังสือ Water and Salt: The Essence of Life เขาบอกว่าเกลือฮิมาลายันนะคะ มีประโยชน์สูงสุด แล้วก็สะอาดที่สุดเท่าที่มีในโลกเลย ผลึกเกลือนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่พลังงานแสงอาทิตย์นะคะหรือแสงแดดเนี่ยทำให้ทะเลในยุคหลายร้อยล้านปีก่อนเนี่ยแห้งจนมันกลายเป็นผลึกของเกลือ มันจึงคงความธรรมชาติไว้นะคะ เทียบเท่ากับมหาสมุทรสมัยโบราณเลย มันเกิดจากแรงดันธรรมชาตินะคะ เป็นเวลาหลายล้านปีเลย จึงอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ มากมายตามธรรมชาติ ในเกลือหิมาลายันนะคะ มีแร่ธาตุมากถึง 84 ชนิด ในเกลือทะเลก็มีแร่ธาตุตามธรรมชาตินะคะ แต่ว่ามันมีโอกาสปนเปื้อนของไมโครพลาสติก เพราะฉะนั้นสามารถทานได้เป็นครั้งเป็นคราว แต่ถ้าจะให้เลือกทานทุกๆวันนะคะมาต้าแนะนำให้ทานเป็นเกลือหิมาลายันดีกว่า ปัญหาของไมโครพลาสติกก็คือมันมาทำลายระบบของต่อมไร้ท่อนะคะ ส่งผลต่อฮอร์โมนในร่างกาย ซึ่งมันเป็นสารกลุ่มที่เรียกว่า EDC นะคะ ก็คือ endocrine disruptor นะคะ มันเป็นสารรบกวนการทำงานของต่อมไร้ท่อ ถ้าอยากทานเกลือทะเลนะคะ แนะนำให้เลือกแบบ Celtic Sea Salt ค่ะ มันเป็นเกลือทะเลที่ได้มาจากประเทศฝรั่งเศส เกลือเซลติกเนี่ยเป็นเกลือคุณภาพสูงนะคะ ใช้เวลานานในการผลิต ใช้แสงอาทิตย์ในการทำให้น้ำทะเลแห้ง เกิดจากการระเหยตามธรรมชาตินะคะ จนตกผลึกเป็นเกลือ ซึ่งพบไมโครพลาสติกเนี่ยได้น้อยกว่าเกลือสมุทรทั่วๆไป
แล้วเกลือทั่วๆไปล่ะ
เกลือบริโภคทั่วๆไปนะคะ ก็มีการพบไมโครพลาสติกเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีแร่ธาตุอื่นๆ เลยนอกจากโซเดียมคลอไรด์นะคะ แล้วก็จะมีการเสริมไอโอดีนเข้าไป นอกจากนี้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการเติมสารป้องกันการจับตัวกันเป็นก้อนเข้าไปด้วยนะคะ หรือที่เรียกว่า anti caking agent นะคะ อย่างพวกอลูมิเนียมซิลิเคตนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ดีต่อร่างกายเหมือนกัน ส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพสมองค่ะ เกลือที่ดีที่สุดก็แนะนำเหมือนเดิมว่าเป็นเกลือฮิมาลายัน รู้แบบนี้แล้วนะคะ ก็เลือกทานให้พอดีนะคะ เกลือที่เราควรบริโภคต่อวันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1-2 ช้อนชาแล้วแต่ activity ของแต่ละคนนะคะ บางคนเป็นนักกีฬาออกกำลังกายเยอะนะคะ เป็นนักวิ่งมาราธอนเนี่ยนะคะ เหงื่อออกเยอะก็จะเสียโซเดียมไปเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็แร่ธาตุอื่นๆด้วย ก็อาจจะต้องกินมากกว่าคนทั่วไป ใครที่กังวลเรื่องไมโครพลาสติกนะคะ จริงๆ ร่างกายเราเนี่ยสามารถกำจัดสารพิษแล้วก็ไมโครพลาสติกเนี่ยออกไปได้ เพราะว่านอกจากเกลือเนี่ยก็ยังมีในสิ่งอื่นๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นถ้วยพลาสติกขวดน้ำที่เราทานกันนะคะ แต่เราต้องมีวิธีตัวช่วยนะคะที่จะเร่งให้ร่างกายเราเนี่ยขับสิ่งเหล่านี้ออกไปได้ มีอยู่ 3 วิธีมาฝากค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ มีงานศึกษาที่พบว่าจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายนะคะ หลายสายพันธุ์นะคะจะช่วยร่างกายเราในการกำจัดสารตกค้างอย่างไมโครพลาสติกเนี่ยออกไปได้ ข้อที่ 2 คือการบริโภคพวกผักตระกูลกะหล่ำค่ะ ผักสีเขียวตระกูลกะหล่ำนะคะ มีประโยชน์มากๆเลย จะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยกำจัดสารรบกวนการทำงานต่อมไร้ท่อ แล้วก็ขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้ดีมากขึ้นค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ การบริโภคโอเมก้า 3 นะคะหรืออาหารที่มีโอเมก้า 3 เยอะๆนะคะ โอเมก้า 3 ก็จะช่วยลดการอักเสบนะคะ จากการที่เราทานอาหารที่มีสารปนเปื้อนต่างๆ ที่ทำให้ร่างกายเราอักเสบค่ะ